งลาบาะยังมงงลาบะเช่นก้างไกงนาซีช่องสูรา้าอ้าวมีเจนุบะหาอุเมลุยาบะเลยากางไกงดีกว่าลุเปล่าเลยปวดหัวปวดหัวพยาดีกวเป็นไข้เป็นไข้นาซีดีกวเป็นหวัดเป็นหวัดและเป็นนาดีกวเจบ็จบคอเจ็บคอ ช้างสูดีโูมาา่มีอาการไอมีอาการไอนายอยู่เดามีน้ำมูกมีน้ำมูกนานาดีกูเปยียวเลยเจ็บหูเจ็บหูมีอะไรอ้นาดีกูอะยะปวดตาปวดตาตัวใกล้ดีอะปวดฟันปวดฟันไพเอาเด้อปวดท้อง ปวดท้องปวดแขนดีโกบลูပြောလဲอาเจียนอาเจียนកៅមូឌីលវិញหัวវិញหัวនិងណ ாதி கோ ปวดแขนปวดอกดีโกปวดหน้าอกปวดหน้าอกอះអាស शिलाजीत ดีโกรามจะมีไข้เริ่มจะมีไข้ជិសិតតេมาរဲ ဒီ channel သား sekali တွေရှိရင် like နဲ့เนาะ video လုတ်ပြီးပြဖြစ်ပြမယ်